ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณกิตครับ คุณกิตเล่าว่า ตั้งแต่ที่ผมออกจากบ้านมาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย จนกระทั่งเรียนจบปริญญาตรี ผมก็ไม่เคยได้กลับบ้านเลย เพราะพ่อกับแม่ของผมต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัวใหม่ เพราะงั้นพอผมได้มาทำงานที่จังหวัดชลบุรี ก็เหมือนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมมาทำงานอยู่ที่ชลบุรีได้4 ปี ผมก็ได้รู้จักกับแฟนของผม เธอชื่อว่าเบนซ์ พอผมคบกับเบนซ์มาได้สักระยะหนึ่ง ผมก็ได้รู้ว่าครอบครัวของเบนซ์เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ทุกๆปีเบนซ์จะต้องกลับบ้านในช่วงวันหยุดปีใหม่และสงกรานต์ ซึ่งเป็นวันรวมญาติตามประเพณีวัฒนธรรมของครอบครัวที่เขาปฏิบัติต่อกันมา ผมคบกับเบนซ์เข้าปีที่2ผมก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่บ้านของเบนซ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตอนนั้นเราสองคนออกเดินทางกันตอนหลังเลิกงาน ซึ่งส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบขับรถในเวลากลางคืน เพราะรถไม่เยอะ อีกอย่างมันไม่ร้อนด้วย ตลอดการเดินทางเบนซ์ก็จะคอยคุยเป็นเพื่อนผม และคอยบอกทางเป็นระยะระยะด้วย อย่างที่บอกว่าผมชอบขับรถเวลากลางคืน เพราะงั้นเรื่องผีสางเนี่ยไม่เคยอยู่ในความคิดของผมเลย ผมมีความเชื่อส่วนตัวที่ว่า คนเราพอตายไปแล้วก็คือจบ ไม่น่าจะกลายเป็นผีเป็นวิญญาณไปได้ ดังนั้นสำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าโลกหลังความตายไม่มีอยู่จริง วันนั้นเป็นช่วงเทศกาล ทำให้เรามีเพื่อนร่วมทางค่อนข้างเยอะ กว่าที่เราสองคนจะเดินทางมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านของเบนซ์ก็เป็นเวลา4 ทุ่มกว่าๆแล้ว เบนซ์บอกว่าเราต้องขับรถจากปากทางเข้าไปอีกเกือบ30 กิโลถึงจะถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งเมื่อผมขับรถแยกจากทางเส้นหลักเข้าไป บรรยากาศนี่เหมือนกับอยู่กันคนละโลกกับเมื่อกี้เลย ถนนหนทางมืดสนิท ไม่มีรถสัญจรไปมา ขนาดผมเป็นคนไม่กลัวผี ไม่กลัวความมืด ผมยังรู้สึกใจหวิวอย่างบอกไม่ถูก ระหว่างทางจะมีไฟข้างทางส่องสว่างอยู่เป็นระยะระยะ ห่างๆกัน ไม่ได้มีตลอดเส้นทาง ส่วนมากแล้วไฟส่องสว่างจะปรากฏอยู่บริเวณทางโค้ง สำหรับคนที่ไม่ชำนาญเส้นทางอย่างผมใช้ความเร็วได้ไม่เกิน60 เพราะมันมืดมาก แล้วก็ต้องเข้าโค้งอยู่เป็นระยะระยะ ผมก็คุยกับเบนซ์เรื่องถนนหนทางเส้นนี้ว่ามันดูไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลย ดูค่อนข้างเอื้อประโยชน์ให้กับมิจฉาชีพด้วย ไฟส่องสว่างก็น้อย บ้านเรือนผู้คนตามข้างทางก็ไม่มี เบนซ์ก็เลยบอกกับผมว่า ปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีใครสัญจรผ่านช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนหรอกนอกจากคนที่ทำงานโรงงานกะดึก แต่ส่วนมากเขาจะมากันเป็นหมู่คณะ ไม่มีใครฉายเดี่ยวอยู่แล้ว เราสองคนคุยกันมาเรื่อยๆ จนถึงทางข้ามทางรถไฟ จังหวะที่รถของผมกำลังจะไปถึง จู่ๆสัญญาณไฟที่ไม้กั้นอัตโนมัติก็ทำงาน แล้วไม้กั้นทางรถไฟก็ค่อยๆเลื่อนลงมาจนปิดกั้นทางเอาไว้ เป็นสัญญาณเตือนว่าให้หยุดรถ เพราะมีรถไฟกำลังจะผ่านมา ผมก็หยุดรถเพื่อความปลอดภัย ระหว่างที่รอรถไฟผมก็มองซ้ายมองขวาดูว่ารถไฟจะมาจากทิศทางไหน เพราะป้ายลูกศรที่ใช้บอกทิศทางนั้นไฟไม่ติด ระหว่างนั้นผมก็เห็นว่า เหมือนมีคนประมาณ 4-5 คนเดินอยู่แถวริมทางรถไฟ ท่าทางเหมือนกำลังหาอะไรกันอยู่ ผมก็เลยถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า ดึกดื่นขนาดนี้แล้วเขามาทำอะไรกันแถวนี้ไปอยู่ริมรางรถไฟตอนรถไฟกำลังจะมา นี่ไม่กลัวรถไฟชนเอาหรือไง พอผมพูดจบ บรรยากาศก็เงียบ ไม่มีคำพูดใดๆตอบกลับมา เบนนั่งนิ่งไม่พูดอะไร ไม่แสดงความคิดเห็นเหมือนกับว่าไม่ได้ยินที่ผมถาม ผมก็เลยถามขึ้นมาอีกรอบว่า เธอ ดูคนที่อยู่ตรงนั้นดิเขามาทำอะไรกันหรอ เบนตอบกลับมาน้ำเสียงดุว่า ไม่ต้องพูด ผมรู้สึกงงๆแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ ผมนั่งรอให้รถไฟผ่านมาอยู่เกือบจะ3 นาทีได้ จนรู้สึกว่ามันผิดปกติ ผมก็เลยบ่นไปตามประสา แล้วเบนก็พูดขึ้นมาว่า หรือว่าเครื่องกั้นมันเสีย เพราะเครื่องกั้นตรงจุดนี้มันเสียบ่อย บางครั้งรถไฟผ่านมาแล้วมันก็ไม่ยอมเปิดขึ้น ผมรู้สึกเห็นด้วยว่าที่เครื่องกั้นมันอาจจะเสีย เพราะไม่มีวี่แววว่าจะมีรถไฟผ่านมาเลยสักขบวน ผมมองซ้ายมองขวาก่อนเพื่อความปลอดภัย ก่อนที่จะตัดสินใจขับรถผ่าเครื่องกั้นไป ตอนนั้นผมไม่เห็นกลุ่มคนที่ผมเห็นในตอนแรกแล้ว จังหวะที่ผมกำลังเหยียบคันเร่งเพื่อออกรถ จู่ๆก็มีคนเดินมาตัดหน้ารถทำให้ผมเหยียบเบรกอย่างกระทันหันกลางรางรถไฟ เบนซ์หันมามองผมตาเดียวแล้วดุผม จอดทำไม ไปไป ผมก็เลยตอบไปว่าเมื่อกี้มีคนมาตัดหน้ารถ เบนซ์ทั้งทุบทั้งตีผมอย่างแรง แล้วบอกให้ผมรีบขับรถไป จังหวะนั้นเหมือนมีแสงไฟสีส้มสว่างจ้าส่องมาทางด้านขวามือ ผมก็เลยรีบขับรถออกมาอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนกับว่าใจของผมร่วงลงไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้ว เพราะมันเป็นนาทีชีวิตจริงๆแสงไฟสีส้มสว่างจ้าที่ผมเห็น ก็คือไฟหน้ารถของรถไฟที่กำลังพุ่งตรงมา พอผมขับรถออกมาได้แล้ว ผมก็ต้องจอดรถก่อนเพราะรู้สึกตกใจมากจนแข้งขาอ่อนแรงไปหมด ผมพยายามตั้งสติและมองผ่านกระจกมองหลัง ผมเห็นว่ามีร่างของคนนอนพาดอยู่บนทางรถไฟ หลังจากนั้นไม่ถึงวินาที ขบวนรถไฟก็ทับร่างของคนคนนั้น พอขบวนรถไฟผ่านพ้นไปแล้ว ผมกำลังจะเปิดประตูรถเพื่อลงไปดูว่าคนที่ตัดหน้ารถผมเป็นยังไงบ้าง แต่เบนซ์มาดึงเสื้อของผมเอาไว้ และถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่า จะไปไหน ตอนนั้นผมสัมผัสได้ว่าเบนซ์โกรธผมมาก แต่ผมไม่รู้ว่าโกรธเรื่องอะไร ผมก็บอกไปว่าผมจะไปดูคนที่ตัดหน้ารถผมเมื่อกี้ รถไฟทับเขาแล้ว เบนซ์ก็เลยตะคอกขึ้นว่า ดึกดื่นขนาดนี้แล้วคนแถวนี้เขาไม่ออกมาเพ่นพ่านแถวทางรถไฟหรอก แต่ผมก็ยืนยันว่าผมเห็นคนจริงๆเบนซ์บอกกับผมว่า มันเป็นไปได้ แต่ถ้าสิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่คนนะยังน่าเชื่อกว่าอีก คำพูดของเบนซ์ทำให้ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมานิดหน่อย ผมมองผ่านกระจกมองหลังเพื่อที่จะดูให้แน่ใจอีกครั้ง บนรางรถไฟมีร่างของคนพาดอยู่ แต่ร่างนั้นขาดออกเป็นสองท่อน ผมกำลังจะบอกให้เบนซ์มองไปข้างหลัง แต่ปรากฏว่า ผมเห็นร่างกายท่อนล่างของร่างนั้นกำลังขยับขาเหมือนทำท่าจะลุกขึ้น ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าร่างนั้นลุกขึ้นยืนจริงๆแต่ร่างที่ผมเห็นยืนอยู่นั้นมันมีแต่ลำตัวท่อนล่างตั้งแต่เอวลงมา เบนซ์ตีแขนผมอย่างแรงและบอกให้ออกรถ ประกอบกับตอนนั้น ร่างคนที่ไม่มีท่อนบนกำลังเดินเข้ามาหารถของเราพอดี ผมก็เลยเหยียบคันเร่งออกตัวอย่างเร็ว แล้วร่างนั้นก็วิ่งตามมา เบนซ์ร้องกรี๊ดขึ้นมาเสียงดังพร้อมกับตะโกนว่า ไปเร็วๆไปเร็วๆแสดงว่าเบนซ์เองก็คงเห็นเหมือนกับที่ผมเห็น แต่เมื่อผมขับรถผ่านมาถึงหน้าวัด จู่ๆร่างนั้นก็หายไป ผมรู้สึกได้ว่าหัวใจของผมเต้นเร็วและแรงมาก เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นอะไรแบบนี้ และไม่เคยคิดด้วยว่าในชีวิตจะได้พบเจอ จากนั้นผมกับเบนซ์ก็นั่งเงียบกันมาตลอดทาง จนกระทั่งถึงบ้านของเบนซ์ ความรู้สึกตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณทางรถไฟยังไม่ทันจะหาย ผมก็ต้องมารู้สึกตกใจปนประหลาดใจอีกครั้ง เมื่อขับรถมาถึงที่หน้าบ้านของเบนซ์และมองไปเห็นว่า ในบริเวณรั้วบ้านมีเจดีย์ใส่อัฐิของคนตายตั้งอยู่ เป็นเจดีย์ใส่อัฐิใหญ่ๆเหมือนที่เราเคยเห็นอยู่ในวัดเลย ที่สำคัญคือเจดีย์ใส่อัฐินั้นตั้งอยู่ติดรั้วหน้าบ้านเลย ต้องบอกก่อนว่าที่ผมประหลาดใจปนตกใจมากเพราะผมเคยเห็นแต่อยู่ที่วัด ไม่รู้ว่าเขาสามารถเอามาตั้งที่บ้านได้ด้วย แล้วอีกอย่างประเพณีของที่บ้านผมจะเอาเถ้ากระดูกคนตายไปลอยน้ำ ไม่มีมาเก็บไว้แบบนี้ แม้แต่เก็บที่วัดตามกำแพงวัดกำแพงโบสถ์ก็ไม่มี ตอนนั้นพ่อกับแม่ของเบ้นยังไม่นอนเพราะเบ้นโทรมาบอกล่วงหน้าแล้วว่าเราสองคนจะไป พอเห็นเราสองคนลงจากรถ พ่อกับแม่ก็เดินออกมาต้อนรับ ถามว่ากินข้าวมาหรือยังเหนื่อยไหม ออกเดินทางกันกี่โมง รถติดไหม คือถามเรื่องทั่วๆไป แต่อยู่ๆเบ้นก็พูดขึ้นมาว่า เกือบโดนรถไฟชนตรงทางรถไฟบ้านจุดๆๆผมขอไม่เอ่ยชื่อหมู่บ้าน พ่อกับแม่ของเบ้นมีสีหน้าตกใจ พอเข้าไปนั่งในบ้านแล้วเบ้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ผมเลยได้รู้ว่า ตรงบริเวณทางรถไฟเส้นนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถกระบะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง5ศพ มีศพหนึ่งที่ถูกรถไฟทับจนร่างกายขาดออกเป็น2ท่อน พอได้ยินแบบนี้ผมถึงกับขนหัวลุกขึ้นมาทันที แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว พ่อของเบนซ์บอกว่า ปัจจุบันนี้คนที่สัญจรผ่านแถวนั้นช่วงกลางค่ำกลางคืน ก็ยังได้เจอดวงวิญญาณของคนที่ตายในอุบัติเหตุครั้งนั้นอยู่บ้าง ทั้งๆที่ญาติพี่น้องของคนตายเขาก็ไปทำพิธีเรียกดวงวิญญาณแล้ว มีบางคนเจอลักษณะที่ผมกับเบนซ์เจอ คือหลอกให้ไปติดอยู่กลางรางรถไฟตอนที่รถไฟกำลังจะมา ชาวบ้านก็เลยสันนิษฐานกันว่าที่ดวงวิญญาณเหล่านั้นยังไม่ไปไหน คงเป็นเพราะต้องการตัวตายตัวแทน ถือเป็นความโชคดีที่ผมกับเบนซ์รอดมาได้ หลังจากที่คุยกันสักพักทุกคนก็แยกย้ายกันไปนอน ผมจัดแจงเอากระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นไปเก็บที่ห้องนอนสำหรับรับแขกแล้วลงมาอาบน้ำ ลักษณะบ้านของเบนซ์จะเป็นบ้าน2ชั้น ชั้นบนมี3ห้องนอน1ห้องน้ำ ตอนนั้นเบนซ์อาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นบน ส่วนผมตอนนั้นรู้สึกง่วงและเพลียมากแล้วขี้เกียจรอ ก็เลยลงมาอาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นล่าง พออาบน้ำเสร็จ จังหวะที่ผมกำลังจะกลับขึ้นห้องนอน ก็มียายแก่ๆคนหนึ่งผมขาวทั้งหัว ผมซอยสั้น สวมเสื้อคอกระเช้า นุ่งผ้าถุง มายืนอยู่กลางบ้าน สายตาของคุณยายจับจ้องมาที่ผมเหมือนแปลกใจว่าผมเป็นใครมาอยู่ในบ้านนี้ได้ยังไง ผมเองก็ตกใจที่จู่ๆคุณยายก็โผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ผมคิดว่าน่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเบนซ์ ผมก็ยกมือไหว้คุณยาย คุณยายถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่า ใคร ผมก็เลยบอกไปว่า ผมเป็นเพื่อนของเบนซ์ แล้วคุณยายท่านก็หันหลังเดินไปทางหน้าบ้าน ผมไม่ได้สนใจมากนักว่าท่านเดินไปไหน ผมก็เดินกลับขึ้นห้องนอนไป ตอนที่ผมกำลังจะเปิดประตูเข้าห้องนอน หางต่างผมมองไปเห็นว่ามีคนเดินอยู่หน้าบ้าน ผมก็เลยหันไปมอง คือจุดที่ผมยืนอยู่เป็นบริเวณโถงทางเดินขึ้นชั้นสอง ซึ่งมีหน้าต่างอยู่ ถ้ามองออกไปนอกหน้าต่างจะเห็นบริเวณด้านหน้าของบ้านที่มีเจดีย์ใส่อัฐิตั้งอยู่พอดี ผมเดินเข้าไปใกล้ๆหน้าต่างเพื่อดูว่าใครมาอยู่ที่หน้าบ้าน เพราะมันดึกมากแล้ว แล้วผมก็เห็นคุณยายคนที่ผมเห็นเมื่อสักครู่ กำลังเดินไปทางประตูรั้วหน้าบ้าน ผมอดที่จะแปลกใจไม่ได้ว่าคุณยายออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลย อีกอย่างระยะเวลาที่ผมเดินขึ้นมาบนชั้นสองก็แค่ไม่ถึง1 นาที ทำไมคุณยายเดินออกไปข้างนอกได้เร็วผิดปกติ แล้วอยู่ๆผมก็รู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาวูบหนึ่ง จากนั้นก็มีเสียงหมาหอนจากไหนก็ไม่รู้ดังแว่วมา สายตาผมยังจับจ้องอยู่ที่คุณยายด้วยความสงสัย ในจังหวะนั้นคุณยายท่านก็เดินหายเข้าไปในเจดีย์ใส่อัฐิที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้าน ทำเอาผมขนลุกไปทั่วทั้งตัว ผมได้แต่ยืนตะลึงก้าวขาไม่ออก จู่ๆก็มีมือมาแตะที่ไหล่ของผม ทำเอาผมตกใจสะดุ้งเฮือก พอผมหันไปมองก็เห็นเบนซ์มายืนอยู่ด้านหลัง เบนซ์ถามผมว่ามายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ให้เบนซ์ฟัง ตอนที่เบนซ์ยืนคุยกับผมอยู่ แม่ของเบนซ์ก็เปิดประตูห้องนอนออกมา ประมาณว่าแม่ได้ยินเสียงเราคุยกันก็เลยออกมาถามว่ามีอะไรขาดเหลือหรือเปล่า เบนซ์ก็เล่าเรื่องที่ผมเจอให้แม่ฟัง แม่พาผมเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง พอเปิดไฟสว่างขึ้น ผมก็เห็นว่าเป็นห้องพระ แล้วที่ทำให้ผมตกใจมากคือรูปที่วางอยู่บนโต๊ะทางซ้ายมือ เป็นรูปของคุณยายคนที่ผมเห็น ใต้รูปนั้นมีข้อความว่าชาตะมรณะอยู่ด้วย แม่ของเบนถามผมว่าใช่คุณยายคนนี้ไหม ผมก็ตอบไปว่าใช่ แล้วผมก็ได้รู้ว่า คุณยายผมขาวที่ผมเห็น คือคุณยายของเบนซ์ ซึ่งท่านตายไปหลายปีแล้ว และกระดูกของท่านก็ถูกเก็บไว้ในเจดีย์ใส่อัฐิที่ตั้งอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ เท่ากับว่าคืนนี้ผมเจอผีสองต่อเลยทีเดียว และเหตุการณ์ในวันนั้นก็เปลี่ยนความเชื่อเรื่องผีของผมไปเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ